ก็สวัสดีทุกๆ ท่านครับ วันนี้ผมมาดูเครื่องสูบน้ำนะครับ อันนี้เป็นการดูดน้ำจากสระนะครับผม นี่ก็พามาดูระบบส่งน้ำระยะยาวนะครับผม ก็ระยะไกลนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องรถไถนะครับ ต่อด้วยหอยโข่งนะครับ อันนี้ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ก็แค่ถอดสายพานแล้วก็เอาไปเก็บไว้เลยนะครับ เอาเครื่อง เพราะว่าติดล้ออยู่แล้วนะครับ ก็จะพิเศษตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือท่อพักน้ำนะครับผม ซึ่งเป็นท่อที่ส่งน้ำแทนเครื่องสูบน้ำนะครับ ก็ทำไมต้องส่งน้ำแทนนะครับ ก็คือเครื่องสูบน้ำนะครับ ถ้าเราส่งน้ำไกลๆ เนี่ย มันจะแพ้เครื่องนะครับ ซึ่งทำให้เครื่องทำงานหนักจนเกินไปนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แวร์นะครับ รักษาแรงดันน้ำไว้นะครับ ตัวนี้ ก็ระยะทางนะครับ ก็ไกลพอสมควรนะครับ ก็เป็นระบบที่ถนอมเครื่องไว้นะครับ ตัวนี้ก็เครื่องก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ แต่ถ้าเราส่งน้ำโดยตรงนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องทำงานหนัก หรือว่าให้แรงอัดมันเยอะนะครับ ก็คือมันต้องใช้แรงอัดมหาศาลนะครับ ถึงจะส่งน้ำไปที่จุดหมายได้นะครับ ก็คือนี่ครับ อันนี้ก็จะงอลงพื้นนะครับ เพื่อหลีกถนนนะครับ เพื่อไม่ให้รถเหยียบเท่านั้นเองนะครับ นะครับ ก็ระยะก็ไกลมากนะครับ ไกลพอสมควรเลยล่ะ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวไปดูปลายสายกันนะครับ ครับ นี่ก็คือปลายสายท่อนะครับ ทีแรกก็ว่าจะลองเทสนะครับ ให้ดูนะครับ ก็พอดีติดภารกิจด่วน ก็เลยไม่ได้ติดสตาร์ทเครื่องนะครับผม แต่จริงๆ เขาก็ใช้กันมานานแล้วครับ ใช้ดีด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ยังมีคลิปใหม่ๆ ต่อๆ ไปด้วยนะครับผม ยังมีอีกหลายตอน โปรดกดติดตามช่องจารย์ส้มห่อกลับบ้านด้วยนะครับ กดเลย